กำเนิดพระพุทธรูป ถาวรวัตถุหรือพุทธเจดีย์ที่สร้างในพระพุทธศาสนานั้น มีผู้จำแนกออกเป็นสี่ประเภทคือธาตุเจดีย์ บริโภคเจดีย์ ธรรมเจดีย์ และอุเทสิกเจดีย์ คือถ้าหากว่าไม่ใช่ในสามพวก เนี่ยอุเทสิกเจดีย์ อย่างเช่น ต้นโพที่เอาเมล็ดมาเพาะหรือตอนมาจากต้นเดิม หรือรูปสลักที่เกี่ยวกับพุทธประวัติ และพระพุทธรูปก็ถือว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์ บรรศิลปะโบราณ วัตถุสถานเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานั้นพบหลักฐาน ว่าประเทศอินเดีย สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช พ.ศ. 210 ถึง พ.ศ. 311 ซึ่งเป็นสมัยรัชกาลที่ 3 ในโมริยราชวงศ์ ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและได้ทรงอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอันมากจึง ถึงกับยกพุทธศาสนาเป็น ศาสนา สำคัญสำหรับประเทศ ก็ได้สร้างพุทธเจดีย์สถานไว้หลายแห่ง แต่ในอินเดียสมัยนั้นยังมีข้อห้ามไม่ให้ทำ รูปคนสำหรับเคารพ คือไม่ให้ทำรูป